ไม่มีไม่มีปีไม่มีคุยทักไปคุยเลยแบบเฮ้ยมึงกูเห็นรูปลงเห็นเพื่อนลงรูปอันเที่ยวละสิอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยก็คือเข้าใจกัน อ๋อซ่อนรัก นับสิบ เออมีแต่คนพูดนะน่าดูปะ ฉันไม่ใช่ พี่เจโสดมากี่ปีแล้วเนี่ยยี่สิบหกตั้งแต่เกิด เศร้า เศร้าไหมตอนแยกกัน เศร้าแต่ว่าเป็นการเศร้า ที่ไม่ได้แบบเศร้าเสียใจอ่ะ เศร้าแบบเศร้าในเรื่องแบบมันก็เรื่องที่ดีที่เศร้าแบบปลื้มปริ่มอ่ะ เรารู้สึกว่าตอนที่เราแยกกันคือเราโตรู้สึกโตขึ้นแต่ทุกคนต้องแยกแยะกันไปโตอ่ะแยกแยกแยะกันไปเติบโตในเส้นทางที่เลือกไว้แต่ว่าความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ไม่ฉันก็ต้องอดทนมามากแล้ว นับสิบคือดีมากเลยเหรอ ต้องดู นี่ชอบพี่อัพนะชอบตั้งแต่เขาแบบดังแรกๆเลยอะ แต่ก็ยังไม่เคยได้ดู ซีรีส์เขา Predict Will Priya Baby and Poka have a happy new year Yes ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา ไม่จะช้าไป นี่นี่ดูเรื่องนี้อยู่อุ้ยเขามีแบบแชร์แบบนี้เลย เลิฟมาก จงกิหล่อ โอ้ยงานไลน์ทีวีนี่ไม่ได้ดูดู detail แบบ เยอะขนาดนั้นนะ ก็แบบรู้แค่ว่าเออเขาทะเลาะกันง้อกันแล้วอะไรเงี้ยคุยกันแล้วอะไรแบบนั้น โซดาผสมกับเปล่าอะ เนี่ยเขาหล่อมากคนดูหล่ออะไรขนาดนี้นะหล่ออะไรขนาดนี้นะเอาเอ้นี่เราซูมตัวเองทำไมเนี่ย ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราไม่จะช้าไป แชร์น้องมัฟดีกว่า ลูกสาว ลูกสาว ใช่ ถ้าอ่านนิยายอ่ะนี่จะชอบอ่านนิยายวาย คือชายชายเลย ไม่ค่อยอ่านนิยายชายหญิง น้อยมากที่อ่านนิยายชายหญิง เพราะเราก็แบบเติบโตมาทางนี้อะเนาะ <laughs> คือจุดเริ่มต้นการอ่านนิยายวายคือเพื่อน เพื่อนชอบเกาหลีแล้วก็แบบจะมีนิยายวายแรกๆเลยอ่ะ ก็อ่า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 นได้อะไรเงี้ย ก็วิดวิดกันมา ที่ยังข้างใจ ดูอะไรดีอ่ะ อันนี้น่ารักนี่ปุ๊กปิ๊งน่ารัก นี่นี่น่ารักน่ารักไหม
ฉันจะรู้ได้ไงว่าเธอนั้นคิดยังไงในเมื่อที่กว้างใหญ่ใจเธออยู่ที่ใครช่วยพูดออกมาสักทีว่าเธอ
คิวต์มากมาก มีแต่ ตัวและหัวใจ เดาไม่ถูก มีแต่ตัวและหัวใจ อันนี้น่ารัก พี่ออฟเปลี่ยนไปมาก พี่เตคิดว่าไง พี่ออฟหล่อขึ้นค่ะ อันนี้เรื่องจริง ยิ่งจะสามสิบยิ่งหล่อค่ะคุณ <laughs> ขามาฟินจะมีโอกาสยาวกว่านี้ไหมคะพี่เตบลูเบอร์รี่น้องหล่อ น้องขาแค่นั้นเลย ขาพอยืนได้พอเนาะ น้องมัฟไม่โลภมาก ซีรีส์เหรอ ซีรีส์คือนี่ยังดูได้ แต่ว่าแบบถ้านิยายคืออ่านในนิยายวายเลยช่วงเนี้ย ถ้าอ่านอะ ใจเราเป็น shipper เนาะ เนี่ยมันปุกปิกเนาะ เนี่ยมันชอบทำอะไรเงี้ยแล้วก็ว้าวน่ารักน่ารักนะครับ ภูผาพี่ภูผา นี่นี่ชอบตัวนี้มาก พี่เสือ เป็นติ่งแมวตอนเนี้ย ดูแต่แมวตามแต่แมว เรื่อง The Curse หรออ่าน The Curse หรอ Curse Curse คำศัพท์คนเล่นของ เนี่ย หนังผีอีกแล้ว ไม่ดูอ่ะ แอบ Do you want your own cat? Right?
ดอกทานตะวันหน่อยพี่เตได้ สวยเนาะนี่ก็ชอบดูอ่ะเดี๋ยวมันสบายตาดีอ่ะแต่สีมันเพี้ยนเนาะทำไมอยู่ตรงเนี้ยที่เป็นสีฟ้า อิชามาเป็นอะไรอยู่พี่สิ ขี้อ่อน จริงแม้ว่าเป็นเสือตีทุกตัว แบ่งพี่ภูมาหน่อยก็ดีนะคะเอ็นดูขาน้องทองกับขาเท่ากันแล้ว แต่พ่อเขาชอบขาสั้นไงมัฟก็ต้องขาสั้นก่อน แต่พุงคือมัฟเป็นเป็นแมวโหลดอย่างเงี้ย คือตูดก็คือเด้งขึ้นอย่างเงี้ยแต่ตัวโหลดอย่างเงี้ยเป็นแมวโหลดอะ โหลดมาก ที่ที่ไม่ทันห้ามใจ ปล่อยใจไว้เป็นคนผิด กรีดไหมกรีดไหมซีนีกรีดไหมก้อนกรีดเลย กรีดจนต้นแคบ จนต้องให้ส่งไปให้ปุ๊กปิ๊กแล้วบอกว่าหนูไม่ไหวนะคะซีนีนี่ หนูเข้าไปสี่รอบแล้วแม่ เหงาไงเดี๋ยวไลฟ์ครบชั่วโมงแล้วออกเลย เสียใจ <laughs> พ่อคนไหนชอบวะ ดูตรงไหนมีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไรโอ้เธอ โอ้เธอ ตำแหน่งได้หรือเปล่า สวยนะสวยสับ สวยเลยอ่ะให้เลยอ่ะให้มงนะคนนี้ อุ๊ยมีฟิกแจ้งเตือนค่ะคุณพี่ เดี๋ยวเราไม่อ่านฟิกนะคะ Muffin need to lose weight for her health. I think it's okay for Muffin นะ Now now it's okay นอกบทจ้าน่ารักเนาะนี่ยังเขินแบบไส้บิดไปเลยวันนั้นอะ What is that? What should I do?
ทำไมเรียกน้องว่าไม้มอป้าสงสารนะ ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ ได้โปรดกลับมาเธอได้ไหม ทุกคนรอดู เอ็ม วี พี่แอมด้วยนะ พี่แอมเล่นมี เอ็ม วี เพลงของตัวเอง เล่นกับป๊อปปี้ ที ทู วันด้วย ป๊อปปี้น่ารักมาก เพิ่งรู้สึก ตัวในวันที่สายไป มารู้ตัววันที่ไม่มีที่ตรงนี้เงียบเหงาเท่าไร โอ้เธอ มาเริ่มต้นใหม่ มีทางได้ไหมให้แก้ตัว คนคนนี้เพิ่งรู้สึกตัวในวันที่สาย รูปมันเยอะอะทุกคนแล้วเป็นรูปงานหมดเลยไง เลื่อนนานหน่อย โอ้เธอ กลับมาเริ่มต้นใหม่ได้หรือเปล่า กลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้หรือเปล่า ฝืนใจ เอาหน่อย นี่ น่ารักไหม เราคงต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไปดีกว่า ดึกแล้วนอนได้แล้วครับ วันนี้นอนตื่นสายมากตอนนี้ก็เลยยังไม่ง่วงนะคะ แล้วใจของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้ ยังรู้สึก และพยายามคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหาย ค่ะน้องก็มีอยู่แค่เนี้ย แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้ ยังรู้สึก Would you like to go to England or U S A? I wanna go U S A and England too <laughs> in the future. หมอปุยอ๋อหมอปุยหมอปุยไม่ค่อยได้ถาม คืนนี้จันทร์สว่าง <laughs> น่ารักปะ พุงน้องไม่ได้ดำนะเป็นสีขนน้องอย่าว่าน้อง <laughs> เพียงเธอ อ่ะคุณตะวันหน่อย นี่รูปไม่ชัดซะเลย รูปไม่ชัดแล้วน่ะ อืม อู้ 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 นี่ โอ้มันไม่ชัดแล้วเนาะละภาพอะเนาะ ชัดปะอ่าชัด พุโต จะกินคือตกโตนะคะ ไปดูภาพประกอบอ่ะ นี่ เมตาวิน วันไหว จะรู้ตัว เธอจะเข้าใจ นี่ อุ๊ยจำชื่อแอคไม่ได้อ่ะ เห็น เห็นแล้วก็เข้าไปเลยอ่ะ ขอให้มันอย่าเป็นอย่างนั้นเลย ทุกอย่างหมุนไป ที่ข้างใจ มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ อู้หู อู้หู พี่สิงห์เคยอุ้มพลูโตไหมคะ ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะไม่หรือเปล่า Are you in quarantine? No. I just stay safe at home. อุ้ยรูปน่ารักเนาะ อยากให้พลูโตกลับไปเด็กจัง คนอย่างฉันหากเธอรู้ หากเธอรู้ หากเธอเข้าใจกันหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไป
มาเพื่อหัวใจคำถามเดียว
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม
ขอให้มันอยากเป็นอย่างนั้นเลย ทุกคนนี่ว่านี่ไปแล้วดีกว่า เหมือนจะไลฟ์นานแล้วนะ ไว้เดี๋ยว นี่ว่าเดี๋ยวจะไปอ่าน fic เห็น fic แจ้งเตือนมาสองสามเรื่องแล้ว เอาเป็นว่า เดี๋ยวไว้ ถ้าเหงาอีก แล้วจะมาไลฟ์นะครับผม จริงๆก็เหงาทุกวันแหละ แต่ถ้าไม่มีใครอยู่ด้วยก็จะมาไลฟ์นะ ลูกละมับตอนหลับจำไม่ได้แล้วถ่ายตอนไหนนานมาก รูปนี้หรอ รูปนี้เคยลงปะ ไม่เคยลงหรอหรอ อ่ะ เอาไว้จะลงรูปนี้ให้ บ๊ายบายนะทุกคน See ya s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 ee ya คลิปฟิคลิปสิ่งก็เคยอ่าน ไม่ใช่ไม่เคย วันนี้นะคะไปไว้เจอกันสักวันหนึ่ง ที่อยากจะไลฟ์นะคะ อยากพูดเยอะๆ So I gonna go now. I have to go now. Bye bye. Good night.